เป็นภาพยนตร์อินเดียนะฮะ ผมกดติดตาม Netflix เมืองนอกด้วยใช่ไหมแล้วมันก็มี
อ่า
trailer ขึ้น มีตัวอย่างขึ้น
อืม
พอขึ้นเสร็จปุ๊บคนได้ไปเห็นเว้ย
That's what I call myself these days.
เออ
White Tiger ปกติเนี่ยผมไม่ใช่คนสไตล์พาราตะอยู่แล้วคุณด้าก็รู้
เออ
ไม่ใช่สไตล์หนังอินเดียอ้าวเหรอ
<laughs> ไม่ใช่อารมณ์แบบ อารมณ์แบบ
หนังอินเดียเรื่องนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของบารามนะฮะซึ่งเกิดในชนชั้นที่ไอ้วรรณะที่แย่มากคือ
อ่าฮะ จันทานหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ชื่อไม่คุ้นอ่ะเป็นวรรณะที่ชื่อไม่คุ้นคืออินเดียเนี่ยมันไม่มีแค่จันทานพราหมณ์แล้วก็พาหุอะไรมันไม่ใช่มันมันซอยเยอะกว่านั้นอีก
อ๋อเหรอ อ่า อ่า โอ้โหซอยซอยถี่กว่านั้นอีกอ่ะโอเค
แล้วประเด็นคือ บารามเนี่ยเกิดในวรรณะที่แบบอยู่แบบในพื้นที่ของคนอื่นเนี่ยแล้วโอ้โหต้องหาหนทางในการที่จะแบบมีเงินคราวนี้เนี่ยหันซ้ายหันขวาไม่มีเวมีเวเดียวคือไปเป็นคนขับรถเพราะคนขับรถเนี่ยได้เงินเยอะได้เงินเยอะเท่าไหร่รู้ไหมครับแปดร้อยบาทต่อเดือน
อืม อืม ต่อเดือนแปดร้อยบาทเนี่ยนะ
ถูกต้อง
โอ้ เงินเดือน
ผมมาปวดหัวเลยแล้วพอยต์คืออย่างนี้
เออ
พอได้เป็นคนขับรถปุ๊บเนี่ย
อืม
ทางบารามเนี่ยก็ได้ขับรถให้กับลูกชายของเศรษฐีที่ชื่อว่าอโศกเพิ่งกลับมาจากอเมริกา
อืม ครับ
ลูกชายมากับเมีย
มากับเมีย
ที่เป็นคนอินเดียที่โตที่อเมริกาก็คือนางเอกนั่นเองคนเมื่อกี้
อ๋อ ปียองก้านะ
บิยองกา
พียองก้าอ่ะโอเค
กลับมาสองคนผมอะต้องพูดเรื่องนี้เพราะอะไรอาจจะ in detail นิดนึงพอกลับมาสองคนขับรถให้สองคนนี้ก็ได้รับรู้เรื่องราวหลายๆอย่างสองคนนี้เขาจะมีความอเมริกันจะมีความแบบ
ว่า อ๋อ
เออไม่วรรณะไม่ชนชั้นอะไรอย่างงี้เขาก็จะพ่นเรื่องราวนู่นเล่าเรื่องราวนี่แล้วก็ดูแลบารามอย่างดีแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องให้มันขัดใจบ้างเช่นบางทีแบบเขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมอินเดียแบบคนบางคนแม่งเกิดมาเป็นวรรณะต่ำอะเป้าหมายในชีวิตคือการได้ดูแลเจ้านายมีเหตุการณ์เหตุการณ์ที่มันอยู่ใน
โอเค อ่าฮะ อ๋อ โอเค อ่าฮะ อือฮึ
trailer อยู่แล้วล่ะก็คืออ่ารถชนแต่รถชนเนี่ยบารามไม่ได้ขับ
อือฮึ
แต่ต้องมาเซ็นยอมรับว่าตัวเองเป็นคนขับคนเดียว
อืม โอ
ก็เลยทำให้บารามเนี่ยไม่พอใจแล้วก็เป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมหลังจากนั้นต่อมา
้ อ๋อฮะ คุณผู้โศกนาฏกรรม
มันเป็นโศกนาฏกรรมซึ่งเอาจริงๆภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ผมบอกเลยว่าเดาได้ไม่ยากเปิดเรื่องมาคุณรู้อยู่แล้วว่าตอนจบเป็นยังไงเขาเปิดด้วยการเล่าเรื่อง
อือฮึ อ่าฮะ
flashback กลับไป
อ๋อ
แล้วเล่าใน vision ในมุมของบาราม
โอเค
อ่าซึ่งเอาง่ายๆคุณรู้อยู่แล้วมันจบยังไงแต่แค่คุณอยากรู้ว่า
อ่า อ่าฮะ
in detail แล้วอะ along the way ของการไปถึงจุดจบเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อ่า ระหว่างทางเรื่องราวระหว่างทางเนี่ยนะน่าสนใจอ่ะ
ระหว่างทาง ซึ่งผมจะบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะถ้าผมจะให้คำนิยามทีละคำทีละคำทีละคำแล้วพวกคุณไปดูกันเองเนี่ย
อือฮึ อ่าฮะ
คำนิยามแรกคือเรื่องของวรรณะเนี่ยหรือความเชื่อเรื่องของชนชั้นเรื่องของบุญวาสนาเนี่ยของอินเดียเนี่ย
อืม อือฮึ
มันส่งผลกระทบต่อ วิถีชีวิตของคนในประเทศขนาดไหน
อ
อันนี้คือเรื่องหนึ่งที่หนังเรื่องนี้ตอบ
ื ม อืม
มันส่งผลเยอะมาก มันส่งผลทั้งวิธีคิด
อืม
ส่งผลทั้งเรื่องของจำนวนประชากร ส่งผลเรื่องของความด้อยการศึกษา
อืม
อินเดียเนี่ยคืออนาคตของประเทศแถวๆเนี้ย ถ้ามันมีการกำหนดวรรณะกันแบบนี้
อืม
อันนี้ผมพูดจริง
อืมอืม
ประเทศแถวๆเนี้ย
อืม
แค่ one step แค่ step เดียวเท่านั้นแหละ มึงไปอินเดียแล้ว
อืมอืมอืม
จริงๆ ผมพูดจริง เพราะว่าอย่างมันดาเลย์อย่างเดลีเนี่ย เมืองแม่งเจริญมันก็เจริญเว้ย
อืม
อย่างต่างจังหวัดนี่คือแบบ
หลุดหลุดออกไปอ่ะ
โอ้โห คุ้นๆ เหมือนบ้านแถวเนี้ย เรื่องที่สองก็คือ แกะเปลือกประชาธิปไตยแบบอินเดีย
อ่า อืม
การใช้อิทธิพล การสร้างภาพการพยายามที่จะแบบ
อืม
cut cost ไม่จ่ายภาษีแล้วก็มาจ่ายกับนักการเมืองท้องถิ่นที่มีภาพลักษณ์ดีต่อคนจน
อื ม อืม
เออ แล้วก็ตำรวจอินเดียก็ไม่ทำงานหาเลย ทำงานอย่างเดียวคือทำงานยังไงก็ได้เพื่อที่จะเซิร์ฟนักการเมืองที่มีอิทธิพลมีเงิน White Tiger มันพูดเรื่องนี้
อืม
บารามเนี่ยเป็น journey ที่ดี เพราะว่าเขา journey จากจากล่าง
อืม
แล้วก็ไหลขึ้นไปเรื่อยๆ แต่นั่นคือสิ่งที่ White Tiger พยายามจะบอกคือบารามเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานที่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเขารู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาแม่งไม่ปกติ
อืม
การมาเอาน้ำมันมานวดขาเนี่ย
อืม
สมมติวันนี้ผมแม่งคานเข่าเอาน้ำมันมานวดขาคุณเนี่ย
อืม
ถ้าคนแม่งเห็นในคลิป คนก็จะบอกว่าอะไร
อืม
นี่คือไอ้ด้าแม่งคือเหี้ยมากเลยนะ
โอ
เออ้ไอ้เหี้ยด้ายันเอาตีนยันหน้ากูอีกนะ คือมันคือเรื่องที่ ไม่ถูกอ่ะเข้าใจปะมันผิดหลักมนุษยธรรม
อ่าฮะ
แต่ในอินเดียมันคือเรื่องที่ถูกต้อง
อ่าฮะ เพราะคำว่าวรรณะเนี่ย
อ่าเพราะคำว่าวรรณะไอ้แหละ เพราะคำว่าคนไม่เท่ากันเนี่ยแหละ
อืม อืมขึ้น
อ๋อโทษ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 
ใจเย็น
ดู White Tiger เนี่ยนะผมบอกเลยว่า
อ่าฮะ
pace ดี จังหวะตัดต่อดี
อ่าฮะ
ไหลมาก
อ่า
แต่หนังง่ายอ่าหนังไม่ซับซ้อนทางเดียว
เออ
คือรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยคือแม่น้ำที่ไหลไปทะเล แต่แค่อยากรู้ว่าระหว่างทางมันเกิดอะไรขึ้น
เออ เออ
White Tiger ไม่เป็นอย่างนั้นเลยเว้ย
เออ
แล้วเราเราเห็นจาก White Tiger ไม่ใช่แค่เรื่องของโครงสร้างสังคมอินเดียที่มันส่งผลกระทบต่อคนแต่ละคนนะ
อือฮึ เออ
มันยังมีเรื่องของวิธีการเลี้ยงลูกหรือวิธีการ encourage เด็ก ที่ทำให้เด็กโตมาแล้วคิดอะไรบางอย่าง
อืม
มันเป็น detail ที่พระเอกตอนเด็กเนี่ยครูสอนภาษาอังกฤษก็ถามว่านี่อ่านอะไรนี่อ่านอะไร แล้วเด็กคนอื่นตอบไม่ได้แต่ไอ้พระเอกก็ตอบได้พูดภาษาอังกฤษได้
อืม
ฟังภาษาอังกฤษได้ สัตว์อะไรหายากนานๆเจอที White Tiger ครูที่โรงเรียนบอกมึงเนี่ยนะสุดยอด มึงเนี่ยมัน white tiger คำถามคือ white tiger มันสำคัญยังไง มันสำคัญตรงที่ว่า
อ่าฮะ
มันทำให้เราเห็นว่าคนที่มันทะเยอทะยานอะมันไม่ได้ทะเยอทะยานเพราะการที่มีคนบอกว่าทะเยอทะยานทะเยอทะยานทะเยอทะยาน แต่มันเป็นเพราะว่ามันถูกปลูกฝังว่ามันสามารถเป็นคนพิเศษได้ ทุกการเดินทางของบารามเนี่ยมันใช้ความคิดแบบเนี้ยเออ attitude growth mindset เนี่ยอ๋อ
อื ม
Growth mindset เลยนะ
เออ
ในการคิดว่าตัวเองเป็นคนพิเศษอยู่เสมอตั้งแต่สมัยเด็กแม้ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่สุดท้ายคิดเสมอว่ากูจะต้องได้เป็นคนขับรถของบ้านนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันคือเหมือนกับ
อืม
set goal อ่ะแล้วก็ทำทุกอย่างทำทุกอย่างจริงนะทุกอย่างนี่คือทุกอย่างอ่ะเพื่อให้ได้สิ่งนั้นแต่คำถามคือโอเคมันรู้สึก
อืม อืม
regret ตอนหลังไหมใช่มันมีอะไรในใจใช่ไหมใช่แต่คือสุดท้ายแล้ว goal มันยัง setting เหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อไปถึงจุดนั้นแต่สิ่งที่มันเป็น mental breakdown จริงๆก็คือจุดที่รถชนนี่แหละที่ทำให้หนังมันถูกกระโดดเข้าองค์สามแบบโหดแบบเปลี่ยน
อืม
mood and tone อ่ะมันสมแล้วที่มันเป็นหนังสือขายดีอ่ะเพราะ White Tiger มันไม่ใช่แค่แกะเปลือกคนจนน่ะแต่มันคือกระเทาะไปถึงจุดกลางของการกระทำหลายๆอย่างในในชนชั้นนั้นน่ะ
อืม อืม
ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้เรื่องนี้ผมให้เลยนะ
อ่าฮะ
สิบเต็มสิบผมให้ไปเลย
ว้าว
จริงผมบอกเลยเรื่องนี้ถ้าจะได้ชิงออสการ์นะ
ผมเชียร์เลย
ผมเชียร์ไว้สาขาหนึ่ง
อ่า
เอ่อ adapted screenplay
โอเค
อ่าประมาณนี้ผมอยากให้คุณไปดู
ก็ว่าไป น่าโอ้พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปดูละ
จริงๆอันนี้ดีจริง
อ่า